สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับตัว Wildtrak หก Speed นะครับ ราคาตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม คันนี้เดิมทีเป็นสีดำนะครับ แต่ wrap เป็นสี ดำด้านนะครับผม ลูกค้าชอบสีดำนะครับ <laughs> ก่อนรับชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดถูกใจ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปมาให้รับชมนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปดูใต้ฝากระโปรงเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ใต้ฝากระโปรงเครื่องนะครับ คันนี้เป็นแบบ Next Gen แล้วนะครับผม เครื่องยนต์จะเป็น เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ดีเซล เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นะครับผม ท่อแอร์ก็จะอยู่ทางด้าน ขวามือนะนี่ จะถูกจัดวางแยกห่างจากตัวเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม นะครับผม Next Gen ทุกรุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้ก็จะให้มาเป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม เลย พัดลมก็เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับผมทำงานด้วยระบบ รีเลย์นะ ใช้ในการควบคุมก็จะไม่มีสายพานระยงระยาวเนี่ยมาที่ตัวเครื่องแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น แรงม้าที่เขาให้มาก็คือว่าทำงานเต็มกำลังเลยนะครับผม เทอร์โบก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับผม น้ำ oil cooler น้ำปัดน้ำฝน น้ำมันเบรกก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับทางด้านห้องเครื่อง คันนี้เดิมทีเป็นสีดำนะครับผมแต่ wrap มาเป็น สีดำด้านนะครับผม และได้ทำการตกแต่ง เปลี่ยนใหม่นะครับผมก็คือกระจังหน้าที่เราเห็นเห็นเด่นๆ กันอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นกระจังหน้าทรง FORD นะครับทรงแรปเตอร์ที่เขานิยมเปลี่ยนกันนะครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับ mini light สามจุด เป็นไฟสีส้มๆอย่างนี้เลยนะครับผม นี่เลย ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ Multi Reflector นะ แล้วก็มีไฟ Daytime รูปกลางวันเนี่ยที่วิ่งกลางวันเนี่ยเป็นรูป C cam นะครับผม ส่วนไฟตัดหมอกก็จะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับผม และคันนี้ก็ติดชุดแต่งที่เรียกว่าชุดแต่ง Y นะครับ ก็จะมี ตัวเนี้ยครับนี่ชุดแต่ง Y จะครอบเข้าไปที่ ด้านหน้าของ ตัวรถเลยนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับซุ้มล้อที่มีขนาด ใหญ่มหึมาเนี่ยนะหกนิ้วเนี่ย แบบนี้เลยนะครับผม นี่ เราจะเห็นมิติของตัวรถที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าคันนี้ได้ยกตัวรถขึ้น สอง นิ้วนะครับผม และล้อเนี่ย เดิมทีเป็นล้อขอบ สิบแปด นะ คันนี้ก็เปลี่ยนเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับผม ยางก็ใส่เป็นยาง oversize นะครับผม แล้วก็ได้เปลี่ยนปีกนกเป็นของ ออปชั่นนะครับผม เพื่อที่ว่าลดอาการกินของหน้ายางนะครับผม และคันนี้ได้ติดโช้คเป็นของ Profender เพิ่มมาให้นะครับผม นี่ เผื่อไม่ชัดนะครับนี่ครับของ Profender และไอ้สีส้มๆนี่คือกันโคลงนะครับผมนี่ ส่วนสีแดงก็ ปีกนกปรับองศานะครับ กระจกมองข้างจะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีนี่ไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับผมเวลา กรณีเกิดรถมาเฉี่ยวชนนะครับ นี่ครับ ไม่หักแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีตัวล็อกเกลียวนะครับผม อย่างนี้เลยราวหลังคาก็เป็น ของเดิมนะครับที่ติดมาจากโรงงานนะครับจะเป็น สีเงินนะแต่นี้ก็แรปเป็นสีดำมาด้วยนะครับผม เหมือนกันด้านหลัง sport bar นะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเดิมนะ เป็นสีเทาเมทัลลิกนะเทาเทาดำนั่นแหละอ่าและ และตรงราวเนี่ยราวตัวจับเนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับสีเดิมอันนี้ก็ แรปสีมานะครับผม ช่วงหลังนะครับทางด้านท้ายนะครับนี่ โช้ค Profender ที่เราติดมาให้นะครับผมครับสามารถปรับ แข็งนิ่มได้นะที่นี่หมุนเอาได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวโช้คเนี่ยจะถูกจัดวางไขว้อยู่นอก แชสซีนะอันนี้เดี๋ยวผมพามาดูด้านนี้ก่อนจะเป็น จะเฉียงมาอย่างนี้นะครับ เป็นด้านนี้ส่วน อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเฉียงอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเฉียงมาทางด้านนี้นะครับผมจะเป็นโช้คที่จัดวางไขว้อยู่นอกแชสซีนะครับผม ฝาท้ายรุ่นนี้จะเป็นแบบผ่อนแรงนะครับ Easy Lift นี่เลยแล้วก็มีปลั๊ก Power Outlet ปลั๊กสามตามาให้ ที่อยู่ ท้ายกระบะนี่เลยครับผม จะค่อนข้างเบาเลยแล้วก็จะมีตัวล็อก กันพวก เวลาชอบเปิดรถเราเล่นนะครับผมก็ล็อกไว้เลยนะครับผมกันชนท้ายก็จะเป็นของ Hamer นะครับผมจะมีห่วงโอเมก้าสีแดงมาให้ด้วยแล้วก็ติดห่วงบอลเพิ่มได้นะครับผมส่วนไฟถอยนะครับก็จะติดก็ต่อเมื่อเราเวลาเข้าเกียร์ถอยนั่นเองนะครับเซ็นเซอร์หลังสี่จุดก็มีมาให้นะครับเหมือนเดิมไม่ได้ ถอดทิ้งไปไหนนะครับผมกล้องมองหลังก็ยังอยู่ใต้โลโก้ Ford เหมือนเดิมเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในกันบ้างนะครับผม เริ่มจากด้านหลังก่อนเลยนะครับผม นี่ด้านหลังก็จะเป็น เบาะหนังนะครับเดินด้ายสีส้มนะครับแล้วก็จะมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย คนนั่งข้างหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับมีมาให้ด้วยแล้วก็มี ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบตแล้วก็ช่องเสียบ ปลั๊กไฟนะครับผม เสียบชาร์จโน้ตบุ๊กทำงานได้เลยที่ช่องนี้ เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านหน้ากันบ้างครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับแผงคอนโซลก็เป็น เบาะหนังนะเดินด้ายสีส้มนะครับผมส่วนเบาะคนขับขี่ก็จะสกรีนคำว่า Wildtrak เลยนะครับผม ส่วนเบาะก็เป็นเบาะแบบไฟฟ้านะครับสามารถ ปรับได้อิสระเลย คันนี้พวงมาลัยจะเป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับผมนี่ เราจะสังเกตได้เลยว่ามันจะมีน้ำหนัก ค่อนข้างเบานะครับขนาดยางที่ใส่มาเป็นยาง oversize สามสิบห้าเลยนะ ยังแบบเบาขนาดนี้เลยนะครับผมแต่มันจะหน่วงนะครับเวลาเราขับรถที่มีความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันจะหน่วงและหนักตามความเร็วของรถนะครับผมขนาดหน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับผมส่วนตรงกลางก็เป็น หน้าจอที่สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาที่เมนูแล้วก็ เลือกได้เลยนะครับผม รายการควบคุมต่างๆรายการโทรรถยนต์ทั่วไปการเชื่อมต่อต่างๆสามารถกดได้ที่เมนูตรงหน้าจอก็ได้นะครับผมแล้วก็แอร์ ก็จะแยกซ้ายขวาอิสระนะครับผมจะทัชสกรีนเอาก็ได้นะครับผม แต่กรณีเราเป็น ผู้ขับขี่นะบางทีเราขับอยู่เรา เขี่ยไม่โดนหรอกอ่ะ บางทีนะก็ต้องบอกว่าบางทีก็เขี่ยไม่โดนถ้าอยากให้ปลอดภัยก็หมุนเอาก็ได้ครับผม แท่นวางชาร์จเนี่ยครับตัวนี้ก็สามารถชาร์จ wireless charger เนี่ยครับชาร์จโทรศัพท์ได้เลยแต่จะเต็มตอนไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม <laughs> เออมันชาร์จได้ผมเรียกมันว่าที่ประคองแบตแล้วกัน นี่แล้วก็ตัวคอนโซลก็จะมี ปักหนังด้ายสีส้มนะครับสกรีนคำว่า Wildtrak แล้วก็มีช่องเก็บของมาให้นะครับผมไอ้ที่ต้องพูดว่าช่องเก็บของตรงเนี้ยเพราะว่า รุ่นที่ต่ำกว่า Wildtrak อ่ะจะไม่มีช่องนี้มาให้นะครับผมก็จะมีแค่ช่องคอนโซลตรงกลางเนี่ย ที่เรากันลื่นได้เนี่ยวางมือถือไว้แล้วก็ ช่องไว้สำหรับเก็บของเนี่ย ก็มีมาให้แค่ประมาณนี้นะครับผม ที่วางแก้วน้ำเอ่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับผมเกียร์ก็เป็นเกียร์ อัตโนมัตินะครับหก speed ถ้าเราจะขับเป็นเกียร์ M ก็ได้นะครับผมก็เปลี่ยนเกียร์ที่หัวเกียร์ตรงนี้นะครับผมโหมดการขับขี่ก็จะมีมาให้สี่โหมดนะเราก็จิ้มไปตรงนี้ได้เลยนะครับผม มันก็จะมีโหมดปกติ กดอีกทีก็โหมดประหยัดนะโหมด eco นี่น้ำมันก็เตือนว่าจะหมดแล้วนะครับผม โหมดลากพ่วงนะเผื่อเราได้ลาก หรือช่วยเหลือคนอื่นโหมดถนนลื่นนะครับอ่าตัวขับสองก็มีโหมดการขับขี่มาให้ประมาณนี้นะครับหน้าฝนก็ใช้ไปเลยครับโหมดถนนลื่น นี่หรือจะโหมดปกติทั่วไปก็กดได้ที่ตรงนี้นะครับผม ส่วนที่วางแก้วน้ำนะครับตรงผู้ขับขี่ก็มีมาให้นะครับเปิดปิดมือเดียวเนี่ยจิ้มจิ้มไม่ได้เลยครับซื้อกาแฟก็เอามาวางได้เลยนะครับผม ข้างๆก็มีมาให้นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผม ก็หากใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ